Morning ค่ะทุกคน นี่แล้วก็มีข้าวต้มหมู
นี่
เออ ก็คือตั้งแต่เช้าอ่ะ ตื่นตั้งแต่ตีสองครึ่ง ไม่ได้อัดคลิปตัวเองเลย อัดแต่คลิปคนอื่น ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะเป็นแบบเด็กๆไปแข่งขันรำวงมาตรฐานมอต้น ขอบอกเลยว่าเจิ้งใจมากแม่ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราทำอะไรกัน
ตื่นสายมากแม่นี่ตื่นก่อนด้วยค่ะ
ไม่ ฉันน่ะไม่เห็นหน้าเธอเลย
ตื่นสายมาก หนูรอมาใส่บาตรกับพี่มาค่ะ
เอาใส่ด้วยเหรอ
สรุปใส่บาตรยังไงอ่ะ
เออไหนอ่ะ
ใส่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นชุดไทย
อ๋อแล้วก็คือนับวันนี้แต่ใส่
อืม
เออวันนี้เป็นแบบ
พรุ่งนี้
สาวเกาหลี
นี่เกาหลีเกาใจอ่ะ
เออ โอเคค่ะ
ท้ายค่ะ
คนดูสองคน
ทำไปแล้วนะ
ตกลงหรือเปล่านะผมก็รับเป็นนางเอกครับ
คุณรู้หรอ คุณรู้หรอ
เออทำช่อง ผมรักคำซิ เนื้อเต้น ใส่กระโปรงนะโกวาสมิดา ก็คือคนนั้นใครรู้ไหม ลอยอะไรยังไงดีกว่า กูน่าลอย
สุดยอด
ลอยกันอะไร
กันแดดค่ะพี่เต้เอ้ย
คู่ที่ห้า
น้องส้มสมหวัง
ว้าว โอ้โห
มันเจอนะ
สวยมาก แบบเจิ้งแบบสับ
สวยกว่าคนถือกล้อง
สวยเหมือนคนถือกล้อง
กว่า
ไม่ สวย สวยน้อยกว่าคนถือกล้อง
กว่า
ไม่
กว่า
ฉันหนักกว่า
สวยกว่าคนถือกล้อง
no ไปจบช็อต feel
จบ
เอาละค่ะ วันนี้ก็มาถึงแล้วก็คือเป็นแบบการแข่งขันรำวงมาตรฐาน แต่ว่าโรงเรียนเราเนี่ยก็คือส่งในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ รอบนี้เป็นรอบประเทศเรามาแข่งกันที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะแบบเออมีความวุ่นวายกันขนาดไหน แล้วก็เด็กๆจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เนี่ย ลูกสาวใครเนี่ย เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอ ไปสู้ๆ
เหนือเหนือภูวัง
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายเล่นกัน อืมอ่า
นี่ค่ะ เป็นยังไงคะ
ตื่นเต้น
สวยไหม
สวยที่สุดเพราะว่าทีมเรามันปัง
ใจมากตอนนี้คือ คิดอยู่ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือที่หนึ่งดีอะพี่
เนี่ยลมรับขนาดเนี้ย
เออได้ที่หนึ่งหรือที่หนึ่งดีอะ
คือไม่อยากรู้คือลมก็รับสุดเลย
วันนี้เรามาในทีมเพื่อแม่แพ้บ่ได้ค่ะ
เออ อุ้ย เจ้าบ่าวอะไรขนาดนั้นน่ะ
เออเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อุ้ยเรา
เอ้ย
เราอยากเดินเลยอะ
หรือเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะ เฮ้ย งานเช้าเหรอ เฮ้ย คู่รักปะเนี่ย
อ้าวทำไมหัวบาง
อันนี้ก็จะเป็นญาติป้า
อันนี้เป็นทวดค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งแม่บ้านค่ะแม่บ้านฝ่ายทำอาหาร
อันนี้ประตูเงินประตูทองค่ะ
เรียบร้อย
รับตังค์
ไป
พอด้วยลูกอ้อยอ้อยอ้อยทำแบบนี้นะลูก
ทีนมาแล้วค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะครับ
เนี่ย อันนี้เป็น box set ที่เขาให้มาเนี่ยเออ
ใช้จริงไม่อิงออน
เออใช้จริงไม่อิงออนนะคะ
นี่
สวย
สวยปากแห้ง
ในการแข่งขัน อีกครั้งนะครับ
เอออย่างนั้นอย่างนั้น
ผู้เข้าแข่งขัน
ผิวไหมอะ ไม่ได้สีผิวเขาเลยหรอ
คุณมีก่อนอยู่แล้วค่ะ
ทีนี้นะคะลักษณะเข้าไปมันจะตื่นเต้นมาก พอห้องมันเป็นห้องกระจกค่ะ เดินเข้าไปปุ๊บคือเขาเก็บตั้งแต่เข้ากระจกแรกเลย เป็นอาคารเรียนผู้ชมแม่อยู่ข้างหลังเนาะนะคะสำหรับครูนะคะผลวันนี้ครูไม่ได้ซีเรียสเลยจะแพ้จะชนะจะอะไรไม่ต้องกังวล และไม่ต้องซีเรียสว่าจะชนะหรือไม่ชนะ วันนี้เรามาเต็มที่โรงเรียนสนับสนุนเต็มที่ครูครูทุกคนเต็มที่กับลูกๆหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้ ให้ได้ก็คือกำลังใจส่งใจไปเต็มที่นะคะ ไม่ต้องกังวลผิดก็คือผิดแต่อย่าให้ผิดขอร้อง นะไม่ต้องกังวลและไม่ต้องกลัวว่าทำแล้วครูจะเสียใจหรืออะไร แค่ทำมันให้เต็มที่วันนี้พอนะลูกผลจะเป็นยังไงไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ไม่ต้องกดดันตัวเอง เยี่ยมวันนี้เยี่ยมแล้วเดินทางมาถึงนี่ แม่โบภูมิใจ
วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างครูเชื่อว่าทุกคนทำได้นะลูกนะทำออกมาให้เต็มที่ เพราะว่าทุกคนเหนื่อยมามากนะลูกนะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่แบบว่า เราอดทนมาตลอดวันนี้แหละทำให้เต็มที่เลยนะลูกนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหน้างาน ยิ้มไว้ก่อนนะลูกนะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงจากวันนี้ ทุกคนทำให้เต็มที่สุดท้ายแล้วผลออกมาคือสิ่งที่เราตั้งใจทำในระหว่างที่อยู่บนสนามเพราะฉะนั้นสนามคือสิ่งสุดท้ายยิ้มไว้เลยยิ้มอย่างเดียว
ไม่ได้อยู่กับหนูตั้งแต่ต้นเนาะก็คือแค่สัมผัสบางคนแต่ก็รู้สึกถึงว่าความพยายาม เพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้ความพยายามที่ทุ่มเทไปมันเสียเปล่า และ นึกถึงครูที่สอนหนู เขาเหนื่อยเหมือนกับหนูเลยเหนื่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุดไม่ใช่ไม่มีคู่แข่งเราคือคู่แข่งของตัวเอง แล้วก็สู้ทำให้ดีที่สุดทำตามที่ตัวเองซ้อมมาและเป็นมาตรฐานของตัวเอง เนาะเป็นมาตรฐานของตัวเอง
เดี๋ยวลูกเราต้องไปแล้ว เราเราทีมที่หกเราไวมาก
หนึ่งนนทบุรี หนึ่งสองสามนนทบุรี
หลุดใช่ไหม
จริงเหรอ แต่คือเนี่ยรู้สึกดีใจมาก รู้สึกแบบ ชุดสวยหน้าสวยผมสวยแล้วก็ทำดีมากๆ แล้วแบบ เซอร์ไพรส์เด็กหลาย ๆ คนที่แบบว่า อย่างตอนยังไม่ขึ้นเวทีดูแบบดูธรรมดาใช่ป่ะพอขึ้นเวทีแล้วดูรู้สึกแบบ อะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้างแบบเออ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเหรอเหนื่อยไหม
เหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าเราก็ภูมิใจที่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้เข้าไปแสดง
เออแล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะฉันบอกเลยว่า ถ้าเธอจบไปหรือเธอแบบอายุมากขึ้นแล้วเธอไม่มีโอกาสทำตรงนี้แล้วอ่ะเธอจะมาดูคลิปเนี้ยเธอจะคิดถึง
ไม่คิดถึงแน่นอน
เออ นี่ฉันรู้สึกว่าขนาดตอนที่พี่แข่งอ่ะพี่ยังรู้สึกว่าทำไมพี่ไม่ทำตั้งแต่ตอนนั้น เพราะมันมันคิดถึง moment มันคิดถึงคนที่อยู่ในนั้นแล้วแบบ โอ๊ย จะร้องไห้ โอเคไปเดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนอื่นต่อ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวถามจันเจ้าดีกว่า
มา
ไม่เป็นไร
เจ้าแม่ inner
มา มา ยังไงจันเจ้ารู้สึกอะไรบ้างรู้สึกแบบ เหนื่อยหรือตื่นเต้นหรืออะไรไหม
หนูรู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าหนูก็รู้สึก
ว้าว อะไรอะไรคิดว่าตัวเองแบบจะได้รางวัลไหม ยังไงก็ต้องได้อะเนาะก็คือเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่คือมีเรื่องมาเล่าให้ฟังก็คือจันเจ้าอ่ะ คือจริง ๆ แล้วก็คือเป็นเด็กที่เราอะรู้จักตั้งแต่แบบตัวเล็กมากจำได้ว่ากอดน้องหยิกแก้มน้องตลอดแล้วแบบ พอโตกันไปก็ไม่ได้เจอกันใช่ปะแล้วอยู่ดีวันนี้จันเจ้าแบบมาบอกอะเพิ่งมาบอกว่าหนูรำกับพี่ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เท่าไหร่นะ ตั้งแต่ตัวเท่านี้ตั้งแต่ฉันอุ้มได้อะเธอมันแบบ คนนั้นคือฉันอีกคน เออ ไม่คือแบบไม่ไม่คิดว่าแบบ จะได้แบบมาเจอกันตอนโต แล้วก็ไม่คิดว่าเด็กจันเจ้าคนนั้นคือหนูคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบรู้สึกดีใจแล้วก็ก็ภูมิใจมากๆที่แบบเป็นเด็กที่เก่งมีความรับผิดชอบ ขยัน ขยันแล้วก็แบบ ฉลาดอะพูดง่ายๆคือไม่ได้สวยอย่างเดียวคือมีสมองชอบมาก ยังไงก็น้องเพิ่งอยู่มสามก็อยากเห็นน้องตอนโตเนี่ยอีกหลายๆคนเลยอะ เพิ่งอยู่มต้นอะอยากเห็นตอนโตแล้วว่าจะแบบ สวยงามขนาดไหนเออโอเคพี่เป็นกำลังใจให้ ก็ ให้พรเหรอ ขอให้ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรก็ได้อะ
หยุดหยุดพี่มากหยุดอ้าวนั่งลงมา
เฮ้ย ก็คือ
ไม่มาให้พรไง
ไม่วันนี้เรามาในคอนเซปต์อย่างที่บอกแฮชแท็กเพื่อแม่แพ้บ่ได้ เออ
ตัวแม่จะรัก
ตัวแม่
เหมือนเลยนะ
แพ้เพื่อ
แม่ส่งลูกอะไรนะ
แม่ส่งลูกขึ้นเวทีงานวันเด็กมาก
ส่งให้ถึง บันไดเวที
เออไม่แต่คือแกตอนที่ฉันแข่งเองอ่ะฉันยังไม่รู้สึกตื่นเต้นเท่าการนั่งดูแล้วทำอย่างเงี้ย
เนี่ย
แล้วแบบจังหวะไหนที่แบบว่า อารมณ์มันส่งใช่ป่ะฉันก็ หยิกไอ้ใครนะวันนี้นั่งข้างไม่ใช่ วันนี้นั่งข้างต้นหอมฉันก็ไอ้หอม จิ้นว่ะจิ้นว่ะอย่างเงี้ย เออคือมันคือมันได้อ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวไปรอดูผลกัน
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งวงต้องลง
รอด
ที่สองไม่ได้สามไม่ขออะไรมากขอที่หนึ่ง
เต้เต้นัตตี้เฟม EMMA จบ ติง เปิดคลิปด้วยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
Cameraman
อะไร
เราอยู่ที่ไหนคะ
คำถามคือ
ไม่รู้อยู่ไหนวะ
Temple
เราอยู่วัดจุฬามณี
กลิ่นมันเริ่มออก
จุฬามณี Temple
กลิ่นเริ่มออกแล้ว
แต่กลิ่นเริ่มออกติดกลิ่นเริ่มมาแล้วนะ
กลิ่นนี่
เฮ้ย
เพราะว่าเมื่อกี้เจอร้านขนมจีบเขาเขียนว่าขนมจีบฮ่องเต้กูเลยบอกว่าสไตล์ซาลาเปาฮองเฮาคนขายคำใหญ่เลย
แต่เขายิ้มเคยเขาหน้าบึ้งอยู่นะ
บ้าบอคนละครั้งจะมาหน้าบึ้งได้ยังไงกูสวยขนาดนี้
หืมอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะบึ้งใหญ่เลยนะ
ฉันสวยขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหน เนี่ยฉันเคยฉันเคยมาลำที่นี่ครั้งหนึ่งแม่บนแต่ว่าฉันมาลำงงปะ
งง
จบจบจุดประทัดไปเลย
อยากได้ลูกโป่ง
จุดประทัดไปเลยหนึ่งแมตช์
อยากได้อยากได้ของเล่นอ่ะ
เธอแต่ว่าฉันเคยมาจุดประทัดที่นี่นะ
เป็นไงบ้าง
ก็จุดอ่ะ จุดเอามา
เจอของน่ากินแล้วพี่มา
ฮะ
มันมันพูดอะไรวะ
我是泰国人我叫 EMMA
ฮะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันยังไงอ่ะ
เราต้องสู้ต่อไปเพราะพรุ่งนี้เราแข่งหนักหนาสาหัสค่ะ
เรานั่งเลยค่ะเราไม่ยืนเราพรุ่งนี้เราจะ
เราไม่ยืนเรานั่งเหรอเรานั่งหนึ่ง สับคำต่อไปก็คือเรานั่งหนึ่งนะ
เราไม่ยืนเราค่ะ
ไม่ยืนแล้วเรา
เพราะเราเมื่อย
นั่งหนึ่งแปดนอนอีกสี่แปดอุ้ยอุ้ยพี่มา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 อุ้ยพี่มา พี่มา
อยู่นี่
พี่มาข่าวมาก
หมายถึงเสื้อเหรอ
อืมเสื้อ
หมวกได้ปะ
อ่ะ
ตามนั้น วันนี้ก็คือกลับจาก กลับจากการไปแข่งขันมาตอนประมาณกี่โมง บ่ายสองมาบ่ายโมง หลับเป็นตายค่ะทุกคนถึงห้องปุ๊บหลับทุกคนเงียบ ห้องฉันอะฉันนอนอยู่ใช่ปะฉันตื่นมาหันหันข้างมีคนนอนอย่างงี้ ทำเงี้ยหน้าหน้าหน้าอย่างเงี้ย ให้ถ่ายใคร
ครูมากี้
ถูกต้องอาจารย์แม็กกี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ต้องกลับไปแบบไปซ้อมแต่ว่าวันนี้จะมาทำพิธีการบนบนบานศาลกล่าวก่อน มาดูกันว่าเราจะได้ดูระบำตีไก่จากนัตตี้หรือเปล่า พูดไปเรื่อย ขอจะรีบปั่นจักรยานแบบนางงามหน่อย
ออกผายไหลพึ่ง
เอออยู่ฟิตเนสว่ะ ฟิตเนสเวอร์
ผู้ชายผู้ชายเดินมาผู้ชายเดินมา
เหมือน feel คนตายแล้วเขาซื้อมาถวายแล้วให้คนตายที่เผาวัดเนี่ยมามาเล่น
อ่ะแล้วคือคนตายมาเล่นเหรอ
ใช่เราคือคนตายที่มาเล่น
เดี๋ยวมาซื้อของ
แต่มันไม่ร้อนอ่ะ
จะรีบกินผัก
ใครกินผัก มีคน request มาว่าอยากเห็นพี่มากินพริกค่ะ
ไม่โย
อ้าวเรานี่ไม่ professional เลย
ไม่โปรเลยอ่ะ
เขาต้องทำตามคอมเมนต์นะพี่มา
ใช่
มันไม่มีคอมเมนต์ขึ้น
เดี๋ยวผมไป
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยเด้งอยู่เนี่ย
เด้ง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 อู้ยาวมาก
อ่านก่อนมา
ไม่ได้ไลฟ์อัดคลิป
คอมเมนต์จากชาวบ้าน อยากเห็นพี่มาถอดแว่นค่ะ
ถอดแล้ว
มาอยู่นี่ นี่ทุกคนดูมายากล
มีน้องถามมาค่ะจากชาวบ้าน
แน่
พี่มามีน้องทางบ้านถามมาค่ะ
ว่า
เมื่อไหร่พี่มาจะลงรูปแบบว่าแต่งรูปคะ
เอ้ารู้จักนวัตกรรมที่เรียกว่าแอปแต่งรูปไหมคะฉันเสียเดือนละร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ
มีคนบอกว่ามีคน request มาว่าทำไมพี่มาต้องแอบว่าตัวเองเป็นแฟนภรรยาท่านทูต
จะตอบจะตอบกลับว่าคนถามกรุณาถามคำถามให้ถูกต้องด้วยค่ะก่อนที่จะถาม
เข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ
พี่มาค่ะ จริงๆแล้วพี่มาไม่ใช่แฟนหวังยี่ป๋อค่ะ จริงๆแล้วคือหนูเองค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าถ้าหวังอีป๋อไม่ใช่แฟนพี่เสียจ้างก็ยังเป็นแฟนพี่อยู่
เออ พี่มาคะเสียใจเป็นแฟนหวังยี่ป๋อค่ะ
แม่แม่โต๊ะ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 ดึมดึมเนี่ย
ไม่เป็นไรเสียจ้างเป็นแฟนหวังอีป๋อเราเป็นแฟนอย่างๆก็ได้เพราะประเทศไทยมีอย่าง
อย่างอย่างไม่แบบเชิญอูค่ะ
ๆให้รู้เป็นแฟนกู
เอ้า
อ้าวยังไงเนี่ย
เราคบหลายคนเนาะเห็นให้รู้ ได้แต่จูผ่านจอเป็นเดือบินแม่น้อง
เธอกินเหรอ
ใจเสียตริงดิขอเพลงหน่อยอ่ะขอเพลงหน่อย ขอเพลงนี้
ทำไหม
ฮะ
ทำไหม
โดนแย่งหนังไก่
ใครแย่ง
ดอก
แล้วนาโนพูดว่าอะไรหรือปะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ช็อต
กันเลยครับ
ห้าหกเจ็ดแปด
เลียมเรือรอเรือไหม รอเรือรอเรือ
อะไรไม่ใช่ลอลิงเหรอ
ห้าเจ็ดเก้า ไทยเรามาเชียร์
นางงามมิตรภาพทางเรือปะเนี่ย